เปิดภาพทัพเรือรบรัสเซีย สิบสี่ ลำบุกทะเลดำแล้ว งัดยุทธวิธีโซเวียต ติดขีปนาวุธร่อนขณะจรวด HIMARS อเมริกาไร้ระบบนำทาง จากกรณีที่เมื่อวานนี้ เก้า พฤษภาคม หกหก เว็บไซต์ Top Core ได้รายงานว่าเรือรัสเซีย สิบสี่ ลำเข้าสู่ทะเลดำ นี่คือรายงานโดยแหล่งข้อมูลของยูเครน มีการเน้นย้ำว่าในบรรดาเรือสี่ลำเหล่านี้เป็นผู้ให้บริการขีปนาวุธร่อนคาลิเบอร์ ตามแหล่งข่าวของยูเครนการระดมยิงทั้งหมดของกลุ่มเรือรัสเซียในทะเลดำก็คือขีปนาวุธ สามสิบสอง ลูก คาดว่าจะมีการโจมตีด้วยขีปนาวุธอีกครั้งในยูเครนในอนาคตอันใกล้นี้ในช่วงไม่กี่วันมานี้ กองกำลังรัสเซียได้เพิ่มความพยายามอย่างเห็นได้ชัดในการโจมตีฐานทัพของยูเครน เป็นไปได้ว่าสิ่งนี้ทำขึ้นเพื่อขัดขวางการตอบโต้ของยูเครนผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารกล่าวว่ากองทัพรัสเซียกำลังใช้ยุทธวิธีเดียวกับกองทัพโซเวียตในวันก่อนการรบที่เคิร์ส จากนั้นเราจำได้ว่ากองทหารรัสเซียภายใต้คำสั่งของโลคอสซอฟสกี้ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับการเริ่มต้นการรุกรานครั้งใหญ่โดยเวสมาร์เพื่อขัดขวางกองทัพ รัสเซียจึงเปิดฉากโจมตีด้วยปืนใหญ่ที่ยึดครองตำแหน่งของกองทัพเยอรมันแน่นอนตอนนี้เรากำลังพูดถึงการเตรียมตอบโต้เท่านั้น กองทัพรัสเซียใช้อาวุธทั้งชุดที่มี การโจมตีสถานที่สะสมของบุคลากรและอุปกรณ์นั้นดำเนินการโดยโดรนกามิกาเซ่และแบตเตอรี่ปืนใหญ่ นอกจากนี้การบินและกองทัพเรือกำลังทำงานอย่างแข็งขัน วันที่ดุเดือดได้ผ่านพ้นไป โดยไม่มีรายงานความสูญเสียของสิ่งอำนวยความสะดวกทางทหารขนาดใหญ่ในกองทัพยูเครน นี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมการรุกของกองทัพยูเครนจึงยังไม่เริ่มต้นขึ้นนอกจากนี้นักข่าวสายทหารได้อธิบายว่าทำไมประสิทธิภาพของจรวด HIMARS ของอเมริกาจึงลดลง ซึ่งประสิทธิภาพของจรวดและเครื่องยิงแบบติดล้อ เอ็ม หนึ่งสี่สอง HIMARS และเครื่องยิงแบบติดตาม เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ เอ็ม แอล อาร์ เอส รวมถึงจรวดที่จัดหาโดยสหรัฐและพันธมิตรไปยังเคียฟลดลงอย่างมากในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา นักข่าวทหารดมิทรี สเตชิน ยังแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่องเทเลแกรมของเขา Russian Tarantas ของเขา เขาบอกว่าเครื่องยิงดังกล่าว ซึ่งนำเสนอโดยนาโต้ว่าเป็นอาวุธพิเศษนั้นไม่ได้มีผลทำลายล้างอย่างที่เคยเป็นมาก่อน หลายคนสังเกตเห็นว่าในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาอาวุธพิเศษนี้ได้หยุดส่งเสียงดังกึกก้องเหมือนในฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว ประการแรกกองทัพของสหพันธรัฐรัสเซียได้กีดกันกองทัพของยูเครนในส่วนหนึ่งของอุปกรณ์และกระสุนที่ส่งมอบมาให้ทำลายมันด้วยการโจมตีทางอากาศ กองทัพยูเครนมีเครื่องยิงและจรวดลำกล้องขนาด สองร้อยยี่สิบเจ็ด มอมอ จำนวนจำกัด ดังนั้นเลยไม่สามารถเพิ่มความรุนแรงของการยิงได้ ประการที่สอง ทหารรัสเซียได้เรียนรู้ที่จะสังเกตวิทยุบนพื้นดิน และหยุดวางอุปกรณ์ใกล้กับสำนักงานใหญ่และวัตถุอื่นๆ สิ่งนี้ทำให้การต่อสู้เป็นไปได้ยากสำหรับศัตรู ประการที่ สาม สงครามอิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์ของรัสเซีย เริ่มรบกวนระบุตำแหน่งบนโลก จี พี เอส ซึ่งมุ่งเป้าไปที่อาวุธนำวิถีอย่างแม่นยำสำหรับ HIMARS เอ็ม แอล อาร์ เอส และ Analog ตอนนี้มันกลายเป็นปัญหาสำหรับกองทัพของยูเครน เพราะมันไปได้ทุกที่ สเตชินเสริมว่าระบบนำทางเฉื่อยของเครื่องยิงเหล่านี้เป็นตัวช่วยเสริม และไม่สามารถให้ความแม่นยำอย่างที่ จี พี เอส สามารถทำได้ ดังนั้นจรวดที่ส่งไปยัง HIMARS และ เอ็ม แอล อาร์ เอส ของตะวันตกอื่นๆทั้งหมดนี้ จึงกลายเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ไม่มีระบบนำทาง